สวัสดีครับวันนี้พามาดูเห็ดนะครับ
นี่มันหาตัวอีหยัง
ญาติพี่น้องเอามาให้นะครับ จากบ้านโนนแตนนะครับ
เอาไปไว้นะลูก
เห็ดยังนะดำนี่
เห็ดของไข่เห็ดละโงกก็มีเห็ดน้ำมาก็มี
ตัวนี้ นี่บอเห็ดละโงกตัวนี้
นี่ เห็ดละโงกมันบ้านแล้ว
โอ้เห็ดรวมนะครับ เรียกว่าเห็ดรวม
เห็ดรวม
เห็ดละโงกเพื่อนไม่รู้จักเลย
นี่เห็ดละโงกขาว
โอ้เห็ดละโงกขาว นี่เห็ดยังนี่
เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากโอ้ถ้าเป็นผมไปเก็บก็คงจะไม่รู้เรื่องนะครับ ครับเห็ด
น้ำหมาก
ช่วงนี้จะเห็ดเยอะนะครับโนนไหนก็ออกป่าไหนที่อยู่รอบๆในหมู่บ้านก็ออกนะครับ
เข้า
มาตกพูดกัน
เอาไปไหวที่ตลอดแม่เอาไปไหว
นี่ครับเห็ด โอ้ได้หลายเลยเนาะ นี่ครับแกงแล้วก็ไปผัดได้นะครับนี่แกง เห็ด เอามาแบ่งกันพี่น้องต่างหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าไปหามาแล้วก็มาแบ่งปันพอมันได้เยอะนะครับ แล้วก็ นี่สดๆเลยสงสัยไปเอามาเมื่อคืนแล้วมั้งครับนี่มันไต่มาไปส่องเห็ดมานะครับ โอ้ เห็ด เนี่ยจะตกพูดกันนะครับ หรือว่าแบ่งสรรปันส่วนนะครับ ให้กับญาติๆ 3-4 หลังตรงนี้นะครับ เวลามีอะไรมาก็จะมากินด้วยกัน แบ่งกันกินนะครับเรียบ้าน 1 2 3 4 หลังนะครับ บอเอานี่ครับตกพูด ตกพูด ตกพูดแล้ว เหมือนเนื้อวัว
พูด
ฮะ
สามพูด
สี่
สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าพูด
ใช่ไหม ห้าบ้านนะครับ
ห้าครอบครัว หมูตั้งหนีก่อน
นี่นะครับคือเห็ดตามฤดูกาลนะครับ เวลานี้ตอนต่อจากนี้ไปก็ทั้งปีแล้วครับ ถ้ามีฝนตกถ้า ย่านไหนมีป่านะครับ ป่าเล็กป่าใหญ่เห็ดจะออกหมดนะครับ หรือว่าตามหัวนาที่มันเป็นป่านะครับ ก็จะมีอาหารแบบนี้ขึ้นมานะครับ อาหารตามฤดูกาลนะครับ แต่ส่วนมากก็กินเกือบทั้งปีนะครับที่นี่ แต่ในหมู่บ้านของผมจริงๆก็ไม่มีป่าเยอะนะครับ นอกจาก หมู่บ้านอื่นนะครับ จะมีดงใหญ่หรือว่าป่าใหญ่ถึงจะได้กินแบบนี้นะครับ อาหารพื้นบ้านนะครับ คุณค่าทางอาหารก็มากมายนะครับเห็ดตอนนี้ก็ขับรถผ่านทางไหน เส้นทางไหนที่มีป่ามีโนนเขาก็จะขายข้างทางนะครับ นี่นะครับ เพิ่มอาชีพแล้วก็รายได้ให้กับชาวบ้านตรงนี้ด้วยนะครับ สวยงามนะครับสำหรับเห็ด พามาดูเห็ดสดๆนะครับ เรียกว่าสดจริงๆนะครับ มีทั้งดอกใหญ่ดอกเล็ก ถ้าเป็นแม่ค้าพ่อค้าก็จะคัดไปขายนะครับ คัดตามเกรด อันไหนบานๆเขาก็จะเอาอีกเกรดหนึ่งนะครับ จานละ 20 บางทีก็จานละ 35 50 แล้วแต่ชนิดของเห็ดนะครับ มาดูอาหารพื้นบ้านนะครับ เห็ดสดๆนะครับ เมนูเด็ดสำหรับคนแก่คนเฒ่าก็ชอบนะครับ ส่วนผมก็ชอบผัดน้ำมันหอยนะครับ อาหารพื้นบ้านวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ